สวัสดีครับผมหมอแอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังในเคสจริงนะครับ คนที่เป็นไขมันสูง 2 คนเทียบกันว่าคนไหนเนี่ยควรจะต้องรักษาโดยการกินยา คนไหนสามารถปรับพฤติกรรมได้ครับ ถ้าฟังจบเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะเข้าใจเห็นภาพของโรคไขมันสูงนะครับได้ดีมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เราสามารถไม่กลัวการกินยาครับคืออย่างนี้ครับผมมีคนไข้อยู่ 2 คนอยากให้เราชวนคิดไปด้วยกันนะครับ คนไข้คนที่1นะครับอายุ 45 ปีนะออกกำลังกายเป็นประจำหุ่นดีนะครับไม่อ้วนนะครับไม่กินหวานไม่มีภาวะอ้วนลงพุงนะครับผลเลือดเนี่ยครับตัว LDL ประมาณ 170 ค่อนข้างสูงเลยนะฮะแล้วก็ตัวไตรกลีเซอไรด์80 คือไตรกลีเซอไรด์ดีนะครับ HDL สูง 65 แล้วก็ ApoB นะครับค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ตัว CT แคลเซียมไปดูหลอดเลือดหัวใจละมีคราบไขมันหินปูนหรือเปล่าศูนย์นะครับไม่มีนะครับกับคนที่2นะฮะอายุ 45 ปีนะครับมีภาวะอ้วนลงพุงนะครับไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็ชอบกินของหวานชอบกินแป้งนอนดึกด้วยแถมเครียดอีกต่างหากนะครับผลเลือดเนี่ย LDL ยังไม่ได้สูงมากคือ 125 นะครับแต่ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยคือประมาณ 260 นะครับแล้วก็ HDL 35 คือต่ำนะครับ ApoB สูงพอๆกันกับคนไข้คนที่ 1 แล้วก็ CT แคลเซียมศูนย์เหมือนกันครับคำถามก็คือว่าคนไหนดูแลตัวเองได้ดีกว่ากัน แล้วก็คนไหนที่ควรรีบกินยาลดไขมันนะครับคนส่วนใหญ่ก็ตอบแน่นอนว่าคนไข้คนที่1นะดูแลตัวเองได้ดีกว่า และก็น่าอยากจะไม่ต้องกินยาถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับคำตอบก็คือคนไข้คนที่1เนี่ยแหละครับที่ควรจะเริ่มกินยาไขมันเร็วกว่าคนที่2ครับคราวนี้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ฟังกันเลยนะครับคนไข้คนที่ 1 อย่างนี้ครับคือไขมันเนี่ยดู ratio ต่างๆสวยงามถูกไหมฮะมีแค่ LDL สูงอย่างเดียวแต่ว่า HDL ดูสูงไตรกลีเซอไรด์ต่ำเข้าทฤษฎีเลยใช่ไหมฮะที่เราเคยได้ยินกันไม่ต้องกินยาอันนี้คือน่าจะเป็นไขมันแบบดีนะฮะเพราะ ratio ต่างๆดีนะครับรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าไม่น่าอันตรายนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นเคสตัวอย่างเลยนะครับซึ่งเจอเยอะมากนะไม่ได้น้อยนะครับเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของไขมันจากพันธุกรรมครับเป็น lean fit good lifestyle phenotype ก็คือรูปร่างดีทั้งหลายแหล่ต่างๆออกมาดีนะครับแต่สิ่งที่โปรไฟล์ที่กำลังบอกจากไขมันก็คืออันที่ 1 คือน่าจะเป็นคนที่ insulin sensitivity ดีใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำหนักก็ไม่ขึ้นนะฮะน้ำตาลก็ไม่ขึ้นไลฟ์สไตล์โดยรวมก็ดีแถม metabolic inflammation ก็น่าจะต่ำใช่ไหมครับแต่ว่า LDL เนี่ยสูงต่อเนื่องนานๆเลยนะครับแม้ว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ดีแสดงว่าอันนี้นะครับคือ pattern ของ genetic polygenic hypercholesterolemia นะครับหรือก็คือเป็นไขมันทางกรรมพันธุ์นะครับไขมันทางกรรมพันธุ์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นตอนเด็กๆอายุน้อยๆใช่ไหมฮะแต่กรรมพันธุ์บางอย่างเนี่ยเป็นตอนอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหมครับพูดง่ายๆคือคนกลุ่มนี้ครับร่างกายเนี่ยผลิต LDL มากกว่าคนปกติทั่วไปและกำจัด LDL ได้ไม่ดีนะครับแม้ว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีขนาดไหนไลฟ์สไตล์ดีมากๆเพียงใดนะครับ LDL ก็ยังจะสูงแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเราเจาะเข้าไป track ดูเนี่ย คนกลุ่มเนี่ยก็ต้องบอกว่า LDL ไม่ได้สูงขึ้นปี 2 ปีนะครับ แต่ว่าเป็นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ สาวๆ ก็ได้นะครับ วัยกลางคนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีค่อยๆ มีคราบไขมันสะสมไปเรื่อยๆแบบเงียบๆนะครับ ไม่มีอาการ วันนี้ไม่มีวันหน้าเดี๋ยวก็จะต้องมีนะครับ แล้วก็ไม่มีสัญญาณเตือน HDL คนถามว่าสูงเนี่ยทำไม HDL สูงทำไมถึงยังเกิดเรื่องได้ ก็ต้องบอกว่าให้มองแยกกันนะครับ HDL ไม่ได้ลบความเสียหายที่เกิดจากการมี LDL ที่สูงหรือว่าสะสมมานานนะครับ ก็ต้องแยกกันบางที1ลบ1มันไม่ใช่0ใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าไอ้ตัวที่มันไม่ดีเนี่ยมันเยอะกว่า มันก็ทำให้มีปัญหาหลอดเลือดได้เหมือนกันนะครับ HDL เนี่ยให้มองว่าเป็นระบบที่ช่วยขนกลับครับ แต่ LDL เนี่ยเป็นกระสุนเหมือนเป็นรถบรรทุกนะครับที่ยิงกระสุนไปผ่านผนังหลอดเลือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในเคสเนี่ยรถบรรทุกกระสุนก็คือตัว ApoB ครับส่วนตัวไขมันที่สะสมเขาเรียกว่าที่ขนอยู่ในรถบรรทุกก็คือพวก LDL ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิงมานานพอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยต่อให้ร่างกายดูแข็งแรงนะครับ HDL ดูสูงหลอดเลือดดูยังไม่มีปัญหาใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดหลอดเลือดก็จะค่อยๆเริ่มมีปัญหาเริ่มมี plaque เริ่มมีซีแคลเซียมและอาจจะมีการตีบตันเกิดขึ้นได้นะครับ จุดสำคัญของคนไข้คนที่ 1 ก็คือพฤติกรรมดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแทบไม่มีอะไรให้แก้เพิ่มแล้วนะฮะทุกอย่างดีหมดเลยใช่ไหมครับการรอไลฟ์สไตล์อย่างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นการปล่อยให้ LDL มันทำงานไปเรื่อยๆก็เรียกว่ามีรถบรรทุกมาชนหลอดเลือดไปเรื่อยๆสักวันก็เกิดปัญหาครับดังนั้นกลุ่มเคสที่1เนี่ยเป็นกลุ่มที่ควรจะเริ่มยาไขมันในกลุ่มนี้ได้แล้วนะครับไม่ใช่เพราะว่าเขาดูแลตัวเองไม่ดีนะแต่ว่าเพราะว่าระดับพันธุกรรมเขาเนี่ยไม่เอื้อนะครับไม่เอื้อเพราะว่าต่อให้คุมยังไงก็ไม่สามารถลงได้แล้วครับ นะอันนี้น่าจะเคลียร์คนที่1ส่วนคนไข้คนที่2นะครับไขมันดูแย่ใช่ไหมฮะแต่ว่าจะบอกว่าแย่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแก้ได้นะครับถ้าแก้ที่ต้นเหตุได้นะครับคนไข้คนที่2คือไตรกลีเซอไรด์สูง HDL ต่ำ LDL สูงกลางๆไม่มากใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ Metabolic Lifestyle Driven Phenotype ก็คือหมายความว่าอันนี้คือเกิดจากพฤติกรรมนั่นเองนะฮะที่ทำให้ไขมันมันผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่โปรไฟล์นะครับของคนนี้บอกได้จากตัว ร่างกายเลือดต่างๆลักษณะร่างกายต่างๆก็คือกลุ่มนี้ insulin resistance เริ่มมีนะครับเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินนะครับเริ่มมีภาวะที่ visceral fat เนี่ยเยอะมากกว่าปกตินะครับมีเรื่องของอินซูลินที่เขาเรียกว่าเป็น hyperinsulinemia หรือว่าอินซูลินเพิ่มมากเกินไปเริ่มมีดื้ออินซูลินนะครับตับผลิต VLDL ได้มากเกินนะครับเกิดการอักเสบจากร่างกายมากขึ้นนะครับพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็น lifestyle driven dyslipidemia นะครับก็เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไขมันพวกนี้เป็นไขมันที่เกิดจากความผิดปกติจากพฤติกรรมแล้วก็ระบบการเผาผลาญที่แย่ลงนะครับต้นตอหลักคือภาวะดื้ออินซูลินนะครับการกินน้ำตาลที่มากเกินไปกินแป้งที่เยอะเกินไป processed food ที่มากเกินไปเริ่มมีไขมันสะสมตับมี fatty liver นะครับไขมันแบบนี้ต้องบอกว่าแก้ด้วยพฤติกรรมได้จริงครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลงมืออย่างถูกต้องนะครับลดน้ำหนักลดของหวานลดแป้งเพิ่มการเคลื่อนไหวออกกำลังกายให้มากขึ้นเล่นเวทให้เพียงพอนอนให้พอ 2-3 เดือนเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดมากนะฮะไตรกลีเซอไรด์ก็จะลดลง HDL ก็จะขยับขึ้น ApoB ก็สามารถลดลงได้ด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้ถ้าไม่ได้มีสัญญาณเตือนอะไรที่เขาเรียกว่าต้องกินยา เช่นแคลเซียมเริ่มมี plaque แล้วนะครับ เราสามารถใช้ไลฟ์สไตล์ดูได้นะครับ และอาจจะเป็นปกติโดยที่ระยะยาวอาจจะไม่ต้องกินยาได้เลยครับ ดังนั้นนะครับเราจะเห็นแล้วว่า 2 คนเนี่ยครับผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่อยากให้ส่งต่อเนี่ยอยากให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบไขมันให้ดีนะครับ ระบบไขมันที่ทำให้คนเราอะครับไปสู่หลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีทั้งหมด 2 กลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกคือ กลุ่มที่เป็นบอกไปแล้วคือ LDL หรือ cholesterol driven ก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าไขมันนะครับApoB กับ LDL เนี่ยมันเยอะใช่ไหมครับ มันผลักดันทำให้หลอดเลือดมีปัญหากลุ่มนี้คือเป็นกรรมพันธุ์พันธุกรรมมากบ้างน้อยบ้าง พันธุกรรมเยอะกรรมพันธุ์น้อยนะครับเป็นด้วยกันนะครับ กลุ่มนี้ไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายคุมอาหารเนี่ยช่วยได้ไม่เยอะนะฮะก็ต้องใช้การกินยาเป็นหลักนะครับ ส่วนกลุ่มที่ 2เขาเรียกว่ากลุ่ม lifestyle metabolic driven หรือว่าขับเคลื่อนโดยกลุ่มหลักๆ คือเป็นเรื่องของ insulin resistance ทั้งในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อ ในเรื่องของตับ ในเรื่องของตัว adipose tissue นะครับ ก็ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูง HDL ต่ำ กลุ่มนี้ไลฟ์สไตล์ช่วยได้เยอะมากนะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือหัวใจหลักในการรักษาของคนกลุ่มนี้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ เราก็จะลดการถกเถียงแบบไม่จำเป็นใช่ไหมฮะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อ LDL สูง ต่อให้ HDL ดี ก็มีความจำเป็นต้องกินยา เพราะว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น genetic นะครับ ส่วนกลุ่มที่ตรงไปตรงมาอย่างที่เราพยายามทำก็คือเพิ่มโปรตีน ลดอาหารพวกของหวาน แล้วก็ออกกำลังกาย ก็จะเป็นกลุ่ม metabolic driven ใช่ไหมครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ คือบางคนต้องรีบกินยา ไม่ใช่เพราะดูแลตัวเองไม่ดี แต่เป็นเพราะว่าดูแลตัวเองดีแล้วนะครับในระยะยาวคนที่ดูแลตัวเองอย่างดีนะครับ ก็ต้องอย่าไปประมาทไม่กินยานะครับ อันนี้จะเป็นความคุ้มค่านะครับที่เราดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็ไม่ได้ตกม้าตายทำให้การกินยาไขมันเนี่ยช้าจนเกิดเรื่องครับ วันนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ